ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของ junqko ด้วยนะครับผม และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนนะครับไปรู้จักกับกิจกรรมที่ชื่อว่า Poring Battle นั่นเองนะครับผมซึ่ง Poring Battle เนี่ยจะมีแค่สัปดาห์ละ 1 วันเท่านั้นนะครับนั่นก็คือวันพุธช่วงเวลา 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งเท่านั้นนะครับผมPoring Battle เนี่ยเล่นแล้วได้อะไรครับผมก็หลักๆเลยนะครับที่จะได้จาก Poring Battle แบบหาจากที่ไหนไม่ได้เลยก็คือเจ้าเหรียญตัวนี้นะครับเหรียญรางวัลคุ้มกันนะครับซึ่งเหรียญเนี้ยสามารถเอาไปแลกพวกหญ้าแมวที่เราไม่สามารถหาจาก monster ตัวไหนได้เลยนะครับผมแล้วก็พวกหยดน้ำนะครับพวกขนนะฮะหรือว่า ribbon นะฮะred ribbon นะครับผมก็สี่อย่างนี้เนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่เราไม่สามารถหาได้นะตอนนี้นะ patch ปัจจุบันเนี่ยจะหาได้จาก เหรียญที่ได้จาก Poring Battle เท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวก อันอื่นที่เราสามารถหาได้ในเกมอยู่แล้วเนาะแต่ว่าสี่อันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครจะอัพกาต้าอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้หญ้าแมวนะครับผมก็สามารถซื้อได้สัปดาห์ละ4อันนั่นเองนะครับผมก็ เป็นเหรียญที่ควรเก็บไว้นะครับผมเพื่อที่เราจะ ทำการอัปเกรดของเวลาที่เราขาดวัสดุพวกนี้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้เนี่ยจะเป็นเหรียญตัวนี้ครับผมเป็นรูป Angeling นะครับเป็น Poring Favor นะครับก็จะมีของเล็กๆน้อยๆให้แลกครับไม่ว่าจะเป็นข้าวปั้นนะครับผม Talent Fruit นะแล้วก็มีพวกขวด job ขวด EXP นะครับต่างๆนะครับมีหอยเชลล์นะครับเอาไว้ซื้อของจับสัตว์เลี้ยงนะครับมีเพชร EXP Potion แล้วก็ที่เด็ดสุดก็จะเป็นเฟืองทองนั่นเองนะครับผมก็ใครอยากรีบเวลก็อาจจะเอาเป็นตัวพวกนี้นะครับผมใครอยากได้เฟืองนะครับผมก็อาจจะเก็บ600มาซื้อเฟืองนั่นเองนะซึ่งอันนี้ก็ อยากให้มาเล่นกันไว้นะครับ ทุกสัปดาห์นะแค่วันละ5นาทีหรือว่าวันละ10นาทีก็พอนะครับผมวิธีการเดินทางมานะครับก็มาที่ ทะเลทรายซอกราด Desert นะครับผมแล้วก็มา warp ทางขวาเลยครับผมนี่ นะเข้า warp ทางขวามาครับตรงนี้เลยนะเพราะว่าเราไม่สามารถ warp คาฟ้านะครับมาถึง map นี้ได้นั่นเองนะครับผมนี่ มาถึงแล้วครับ Poring Island นะครับซึ่ง map นี้เนี่ยจะมีเจ้า Naughty Poring อยู่ตรงนี้นะครับผมวันพุธเนี่ย เวลา2ทุ่มเนี่ยคนก็จะมาออกันนะครับแล้วก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้แล้วก็กดที่สมัครครับผมหลังจากกดสมัครเนี่ยมันจะขึ้นจับคู่ให้ข้างๆ map นี้นะครับผมก็รอสักพักหนึ่งถ้าเกิดมีคนครบ10คนเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะจับคู่แล้วก็เริ่มเข้าการแข่งขันเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมมีคลิปที่ผมอัดไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่ามันเล่นยังไงนะครับมันเป็นยังไงให้ดูด้วยนะครับและของรางวัลเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเนาะก็อธิบายไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยแมปนี้นะครับใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปเนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับเพราะว่ามันก็สงบดีไม่มีคนแล้วก็ map ก็สวยด้วยฮะตอนเช้าๆนี่น่าจะสวยกว่านี้ครับเห็นไหมฮะว่า map มันน่ารักนะครับผมใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะฮะก็มาลองถ่ายรูปดูได้ครับเดี๋ยวผมเดินไปให้ดูนะฝั่งนู้นว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ปึ๊บกดวิ่งเร็วไปเลยฮะปึ๊บวิ่งเร็วครับซอยเท้าไปเลย <laughs> นะ เนี่ยฮะมันก็จะเป็น map ที่ค่อนข้างน่ารักนะครับแล้วก็ เหมาะแก่การถ่ายรูปนะชวนแฟนหรือว่าชวนเพื่อนๆในกิลด์รวมตัวกันมาถ่ายรูปได้นะครับใครที่แบบว่าชอบมารวมตัวกันถ่ายรูปนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Poring Island นะครับผมก็เดี๋ยวจะไปดูคลิป Poring Battle กันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ มันจะสนุกแค่ไหนครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นคลิปที่ผมอัดไว้ตอนที่ไปเข้าร่วมกิจกรรม Poring Battle วันพุธ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมก็ตอนนั้นผมเนี่ยอัดคลิปไปพูดไปไม่ได้นะเหมือนจะมีปัญหาก็เลยอัดเป็นคลิปแล้วก็มาใส่ คำพูดที่หลังนะครับผมอ่ะก็เพื่อเข้ามาเนี่ยพอเรากดสมัครเนี่ยมันจะมีขึ้นจับคู่ขวาบนนะครับใกล้ๆ map พอจับคู่ได้10คนปุ๊บมันก็จะเข้ามาใน map ครับผมนี่นะเป็นสังเวียนเลยนะฮะเป็นแบบ map Poring Island นะครับก็จะมีด้วยกัน10คนนะ เราก็จะได้เป็นโปลิงสีต่างๆนะแล้วแต่ดวงว่าเราจะได้สีอะไรนะครับแล้วก็จะมีเห็นไหมฮะเหมือนเป็นลูกแก้วของมองเนี่ยขึ้นอยู่บนหัวนะ นะแต่ว่ามันจะเป็นแอปเปิลสีทองนะครับผมก็เราต้องชนกันฮะเนี่ยให้แอปเปิลมันร่วงนะครับเมื่อแอปเปิลร่วงเนี่ยเราก็ทำการเก็บแอปเปิลนั้นนะครับผมนะ เนี่ยเก็บไปนะฮะแอปเปิลนะครับ ซึ่งใครที่ได้แอปเปิลมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะนะแต่ว่ามันก็จะมีเวลาให้เล่นเนี่ยประมาณ5นาทีนะครับผมเราต้องอยู่รอดให้ลูกแก้วเราเยอะที่สุดนะแอปเปิลเยอะที่สุดเราก็ชนกันไปถ้าเกิดเราจะชิงแอปเปิลฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ใน map นะครับผมจะมีพวก monster นะครับยืนอยู่นะแล้วก็มีพวกกล่องนะครับ mimic เนี่ยยืนนะครับเมื่อเราทำการ <laughs> ชนเนี่ยมันก็จะสามารถมี skill ออกมานะครับผมให้เราเก็บใช้ได้ครับนี่เห็นไหมมี skill แล้วครับนี่แล้วผมก็กดใช้ได้นะครับผม skill เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายครับผมตอนนี้ผมขึ้นเป็นที่1แล้วนะครับผมนะด้วยแอปเปิลสีทอง7ลูกนะครับผม ก็ถ้าเกิดเราขึ้นนำแล้วเนี่ยเราก็อาจจะ หนีจาก วงนะฮะเนี่ยเห็นไหมว่าผมโดนชนร่วงหมดเลยนะฮะแล้วก็รีบเก็บครับผม เห็น ghost ไหมฮะนะที่บินไปแล้วนะครับ ghost ที่บินไปเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับแอปเปิลสีทองเนี่ยไม่เหลือสักลูกเนี่ยเราจะกลายเป็น ghost นะครับแล้วเราต้องเก็บ2ลูกก่อนนะครับถึงจะกลับมาเป็นโปลิงแบบเดิมนั่นเองนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมผมกำลังขึ้นนำเป็นที่1นะครับผม ก็ทำการเดินวนๆไปนะฮะ เป็นเวลา5นาทีนะครับเพื่อที่เราจะได้เหรียญมาได้ของรางวัลมาแลกของต่างๆนั่นเองนะครับผม มีพวกแท็บอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ โอเคฮะตอนนี้ผมก็มีอยู่12ลูกนะครับผมก็เรียกได้ว่าขึ้นนำแล้วนะครับผมแล้วก็มีคนพยายามจะไล่ผมเห็นไหมว่าตามผมมาเพียบเลยนะฮะ แต่ว่าระบบเนี่ยรู้สึกมันยังจะหน่วงอยู่ที่นิดนึงนะครับผมเพราะว่าเห็นไหมว่าแอปเปิลทองตรงนี้ผมเก็บไม่ได้นะครับเหมือนมันบั๊กนะโอ้โหเห็นไหมโดนชนร่วงหมดเลยครับ ก็ต้องเอาคืนครับผม เห็นไหมว่ามันบั๊กอยู่เห็นไหม ไอเนี่ยลูกแก้วเต็มหัวเลยฮะตอนนี้ผมตกไปอยู่อันดับที่4แล้วนะครับ ชนครับชนครับ นี่ฮะเห็นไหมชนให้มันร่วงครับนี่ผมก็ขึ้นอันดับ1ครับ นะ สลับกันไปนะครับผมเนี่ยมันก็จะแข่งขันกันอย่างนี้แหละนะ มีทุกอาทิตย์วันพุธนะครับผมมีทุกสัปดาห์นะครับวันพุธ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับก็สามารถมาเล่นได้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับผม นะตอนนี้ผมที่1นะครับผม โอเคก็พยายามหลบไปนะครับพอเราขึ้นที่1เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับใครก็ได้ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเห็นใครที่แบบว่าแซงเรามาเนี่ยเราก็เข้าไปในวงเพื่อสู้ได้เลยนะครับผมนะ เห็นไหมว่าทุกคนไล่ผมมาครับเนี่ย พยายามจะไล่ตามผมและชนผมให้ แอปเปิลหายไปนั่นเองนะครับผมเหลือเวลาแค่5วินาทีเท่านั้นนะผมก็พยายามหนีเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าผมได้ที่1แล้วนะครับ หมดเวลาปุ๊บเราก็จะได้เงิน 10,000 ได้เบส EXP XL นะครับผมแล้วก็จะได้พวกของรางวัลนะครับผมมากมายเลยทีเดียวนะครับผมนี่ขึ้นแท่นที่1นั่นเองนะครับผมนี่ของรางวัลก็จะตามนี้เลยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Poring Battle นั่นเองนะครับผมก็มาทำไว้นะครับผมทุกสัปดาห์นะครับนิดๆน้อยๆเนี่ยก็เก็บไปนะครับเก็บเหรียญไปเพราะว่าอนาคตเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดว่างก็มาลงไว้ละกันนะครับมันก็เป็นกิจกรรมคลายเครียดเล็กๆน้อยๆนะครับไม่รู้ว่าจะเครียดกว่าเดิมหรือเปล่าว่าบางทีแม่งชนแล้วก็ ไม่แตกอ่ะ <laughs> นะคือแบบตัวไม่แตกนะครับผมก็ลองมาเล่นดูแล้วกันครับผมนะสนุกสนุกกันไปนะครับยังไงคลิปนี้เนี่ยก็ผมก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะเพราะว่าเป็นการรีวิว Poring Battle เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ